สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เราเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะผมไพ่ของไพ่2ดาบเข้ามานะครับไพ่ Two of Swords ใบนี้เนี่ยจะเห็นเหมือนกับภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งแล้วเหมือนกับเขานั่งอยู่กับปัญหานั่งอยู่กับความรู้สึกที่เหมือนกับถูกทำร้ายแล้วเหมือนกับไม่รู้ต้องทำไงต่อดีนะครับเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราไม่เจอคนที่รักแล้วไม่เจอคนที่รักไม่ได้คุยกันไม่ได้เห็นหน้าเขามาตั้งนานแล้วไพ่2ดาบใบนี้คือเหมือนกับการที่เรารู้สึกเหมือนกับเขานิ่งเฉยกับเรารู้สึกเงียบไปรู้สึกเหมือนกับไม่อยากคุยไม่อยากเจอกับเราไพ่2ดาบใบนี้เหมือนกับความรู้สึกที่เราเหมือนค่อนข้างจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่เจอเธอนานแล้วนะเราไม่ได้คุยกับเขานานแล้วนะเราไม่ได้เห็นหน้าเขานานแล้วนะแต่มีไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่ควีนถือถ้วยด้วย ผมเลยคิดว่าคนคนนี้คือไพ่ควีนถือถ้วยเข้ามาใช่ไหมครับผมว่าผู้หญิงคนนี้เขานั่งแล้วก็ถือถ้วยไว้อยู่ในมือถ้วยใบเดียวด้วย ผมเลยคิดว่าตรงนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับคนคนนี้คือคนที่คุณค่อนข้างจะทุ่มเทค่อนข้างจะคาดหวังค่อนข้างจะเหมือนกับหวังว่าเขาเนี่ยจะเหมือนกับคิดถึงเราบ้างพอไพ่ควีนถือถ้วยใบนี้คือบอกว่าชาวราศีมังกรหลายท่านค่อนข้างจะรู้สึกคิดถึงใครสักคนหนึ่งทั้งที่เหมือนกับเราไม่ได้เจอเขาหายไปไหนก็ไม่บอกเงียบหายไปเลยนะครับผมทำอะไรก็ไม่สนใจนะครับผม ว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยคิดถึงเขาอยู่ไพ่ควีนถือถ้วยก็เหมือนกับเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีมังกรที่เรารักเขาอะเรารอเขาได้เราคิดถึงแล้วก็คาดหวังว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะเขาจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าเหมือนกับที่เราคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือถ้วยกับไพ่สองดาบมาบอกว่า คนคนนี้คือคนคนเดียวที่ชาวราศีมังกรคิดถึงแต่เหมือนกับเราไม่ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้พบเจอเขานานแล้วแต่ว่าเหมือนกับเราก็คาดหวังว่า เขาจะคิดถึงเราบ้างนะเขาจะนึกถึงเราบ้างนะเขาจะกลับมาบ้างหรือเปล่านะครับผมพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The Strength เข้ามานะครับผมไพ่ The Strength ใบนี้เนี่ยจะเป็นภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับถามว่าเราเป็นยังไงบ้าง The Strength จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งพยายามควบคุมสิงโตพยายามจับสิงโตตัวนี้ให้มันเหมือนกับจับไว้ให้ได้นะครับผมให้มันเหมือนกับว่าไม่ดุร้ายให้เชื่องอะไรเงี้ยนะครับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันมันเป็นความรู้สึกของชาวราศีมังกรหลายท่านเลยที่ต้องการให้คนรักของเราเนี่ยกลับมาหรือว่าคิดถึงเราบ้างนะครับผมกลับมาห่วงใยกลับมาพูดคุยกลับมาเจอหน้ากันบ้างเพราะฉะนั้นไพ่ The Strength ใบนี้คือเหมือนกับเราอดทนนะอดทนพยายามควบคุมตัวเองให้ได้พยายามอดทนอดกลั้นให้ได้ให้อยู่ตรงนี้ให้ได้โดยที่เหมือนกับ อดทนรอคอยว่าเมื่อไหร่นะเขาจะกลับมาเขายังจะกลับมาหรือเปล่าเขายังจะคิดถึงเราเหมือนกับที่เราคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้น The Strength ใบนี้เหมือนกับการที่ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกคาดหวังคิดถึงถ้าเกิดเราเลือกได้เนี่ยก็อยากจะดึงเขากลับมาอยากจะควบคุมเขาด้วยซ้ำไปอยากจะทำอะไรหลายอย่างที่เหมือนกับฉุดรั้งเขาไว้นะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมาบอกว่าเราอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่เราทำไม่ได้เพราะ The Hanged Man ใบนี้บอกว่าเราทำได้เพียงแค่คิดถึงแค่นั้นเองไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปแล้วพูดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ได้แต่เหมือนกับคิดถึงอยู่ตรงนี้คิดถึงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น The Hanged Man ใบนี้จะเห็นภาพของคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานอนอยู่ห้อยหัวอยู่อะ แล้วเหมือนกับเขาก็รู้นะว่ามันเจ็บมันทรมานกับการที่ต้องทำท่าแบบนี้ห้อยหกคอมเมนตีลังกาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับชาวราศีมังกรหรอกการคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ยคงคิดถึงแทบจะขาดเลยคิดถึงมากๆจนเหมือนกับว่าเราทรมานเนี่ยเราคิดถึงเขาจนเหมือนกับทรมานไปทั้งหัวใจเลย นะผมอยากให้เขารู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งนะที่ยังรอยังคิดถึงเขาอยู่แต่ไม่สามารถที่จะดึงรั้งหรือพูดอะไรกับเขาได้ต่อไปแล้วอาจจะพูดอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่5ดาบนะครับผมไพ่ Five of Swords ใบนี้จะเห็นภาพของคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาหยิบดาบมาหลายเล่มเลยแล้วเหมือนกับว่าเขาทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยจากไป เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าชาวราศีมังกรเองเนี่ยสิ่งที่คุณทำลงไปหรือสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณอาจจะหวังดีเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่า8ไม้เท้านะครับผม Eight of Wands กับไพ่5ดาบผมเข้าใจว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ย Eight of Wands คุณอาจจะพูดไปหรือพยายามหาทางออกหรือพยายามบอกเขาแนะนำสิ่งที่ดีว่าไม่ให้เขาเหมือนกับเจอปัญหาหรือเจออะไรที่มันแย่ๆด้วยความห่วงใยนั่นแหละแต่สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับทำให้เขารู้สึกว่าเราไปทำร้ายเขาเราไปผลักไสเขาออกไปนะครับผมไพ่5ดาบใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณเหมือนคนคนหนึ่งที่เป็นคนหนึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งเลยแหละที่ผลักเขาออกไปจากชีวิตของคุณเช่นคุณอาจจะบอกเขาว่าไปจากฉันเถอะคุณอาจจะไปตามหรือพูดคุยหรือทำอะไรที่มันทำร้ายเขาหรือทำอะไรที่มันไม่ดีกับเขาไปทำผิดพลาดต่อเขาไปไพ่5ดาบใบนี้เลยเหมือนกับ ชาวราศีมังกรคือเหมือนกับรู้ตัวแล้วว่าในวันนี้ฉันไม่ควรพูดอะไรกับเธอแล้ววันนี้เราไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้วเพราะเราเป็นคนทำให้เขาจากไปเอง เราเป็นคนทำให้เขาเหมือนกับเดินออกไปจากเราเองและเห็นไหมผมไพ่5ดาบคือเหมือนกับเราถือดาบมาหลายเล่มเลยจนเขาเดินจากไปอ่ะ จนเขาเหมือนกับหันหลังออกไปกลัวว่าเราจะทำลายเขาอีกกลัวว่าเราจะเหมือนกับทำสิ่งที่เหมือนกับสร้างปัญหากับเขาอีกเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่สามเหรียญเข้ามานะครับผมไพ่สามเหรียญใบนี้เลยเหมือนกับชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคงเหมือนกับอาจจะหยุดพักกับเขาไม่ได้คุยกับเขามานานแล้วเพราะฉะนั้นไพ่2ดาบใบนี้กับไพ่สามเหรียญใบนี้เลยบอกว่ามันมีหลายอย่างนะที่เราเคยคิดเหมือนกันที่เรารู้สึกเหมือนกันเพราะว่าจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขามองดูผู้ชายคนนี้แล้วเหมือนกับเขาปรึกษาหารือกันอะพูดคุยกันว่าเนี้ยมันดีไหมอันนี้หรือมันไม่ดีไหมเพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณเองกับเขาเนี่ยเคยผ่านเคยช่วยเหลือกันเคยเป็นอะไรหลายอย่างเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันแต่อาจจะเป็นคนที่ผ่านเข้ามาให้จำแล้วก็จากไปแค่นั้นเองอาจจะผ่านเข้ามาเหมือนกับผ่านมาคุยกันหารือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นคู่กันช่วงหนึ่งแต่อาจจะเหมือนกับพอถึงปลายทางหรือว่าถึงที่ปลายทางหรือจุดหมายแล้วเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเดินจากเราไปพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่5ดาบเข้ามาด้วยนะครับผมอาจจะเป็นความหมายแบบนี้ก็ได้ว่าคุณเหมือนกับคนที่ เดินมาส่งเขาอะจับมือเขามาตั้งนานพยายามผ่านปัญหาไปกับเขาช่วยเหลือเขามากมายเลยเขาอาจจะคิดว่าเราไม่ดีพอสำหรับเขาพอถึงปลายทางเนี่ยเขาก็เหมือนกับปล่อยมือเราซะอย่างนั้นเลย นะครับผมเดินจากเราไปซะอย่างนั้นเลยหาว่าเราทำอย่างนั้นมั่งหาว่าเราไม่ดีอย่างนั้นมั่งเพื่อไปหาคนที่เขาต้องการหรือไปหาคนที่ดีกว่าหรือว่าไปหาสิ่งที่ดีกว่านั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่เก้าไม้เท้า ไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้ก็เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีมังกรแหละครับผมว่าตอนนี้คุณก็เห็นแล้วแหละว่าครับผมว่าเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรมากมายเลยที่คุณไม่สามารถกลับไปเป็นได้แบบเดิมแล้วเพราะฉะนั้นคุณทำได้อย่างเดียวเลยคือการที่เหมือนกับคิดถึงเธอแทบใจจะขาดคิดถึงหมดหัวใจนะครับผมทำได้เพียงแค่คิดถึงแค่นั้นเองแต่ไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาก็มองคิดถึงนะอยากจะเดินเข้าไปหาไม้เท้าพวกนี้แต่เหมือนเขาไม่รู้หรอกว่าเดินไปแล้วเนี่ยมัน จะต้องสู้กับเป็นไม้เท้าพวกนี้อีกนานแค่ไหนก็เปรียบเสมือนความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านแหละครับผมคุณก็คิดถึงเขานะแต่การกลับไปหรือการพูดคุยหรือการติดต่อกันเนี่ยเราไม่รู้ว่าปัญหาที่ตามมาเนี่ยมันจะทำยังไงต่อไปหรือเราควรจะแก้ปัญหาที่มันผ่านมายังไงดีนะครับผมกับปัญหาที่มันมีอยู่ตอนนี้เราอาจจะเห็นแล้วครับผมว่าคนรักของชาวราศีมังกรหรือคนของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีคนใหม่ไปแล้วอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือไม่สามารถที่จะพูดอะไรกับเขาได้อีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้ถ้าเกิดใครก็ตามที่คิดถึงและอยากจะพูดว่าเธออยากกลับมาหรือเปล่าเรากลับเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเขาคงไม่อยากเขาคงจะบอกว่าเราไม่สามารถกลับเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว พอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า1ถ้วยนะครับผมตอนนี้ชาวราศีมังกรถามว่าเป็นยังไงบ้าง1ถ้วยใบนี้คือเหมือนกับความรู้สึกที่เราต้องไปเริ่มต้นใหม่นะเราต้องเหมือนกับมีความสุขให้ได้ยิ้มให้ได้กลับไปเติมเต็มกลับไปถูกเติมเต็มให้ได้อีกครั้งหนึ่งในส่วนของหัวใจของคุณเองเพราะฉะนั้น1ถ้วยใบนี้เราบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณ2คนนะอาจจะเป็นเรื่องความรักกันอาจจะมีความสุขกันในช่วงของการที่เราชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมแต่ตอนนี้ชาวราศีมังกรเองก็ต้องเหมือนกับบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มต้นใหม่แล้วนะเราต้องเหมือนกับว่าเติมเต็มหัวใจตัวเองได้แล้วนะกลับไปมีความสุขกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาฮิวตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะแต่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาไพ่ Hierophant เข้ามา ผมไม่คิดว่าไพ่ Hierophant ใบนี้มาบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่า คุณเนี่ยค่อนข้างจะคาดหวังว่าเขาไม่มาห่วงใยเราเหมือนเดิมเขาไม่มาใส่ใจเขาไม่ค่อยเหมือนกับคนที่เคยเป็นเลย Hierophant ใบนี้ก็เป็นเสมือนความรักของชาวราศีมังกรแหละครับผมว่าเราอ่ะอาจจะไม่สามารถกลับไปได้แล้วแต่ความคิดถึงความห่วงใยความรู้สึกว่าเขากินข้าวหรือยังเขาสบายดีหรือเปล่า นะครับผมเขาเป็นยังไงบ้างนอนห่มผ้าหรือเปล่าไม่สบายใครจะดูแลหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยใครจะคอยช่วยเหลือคอยแก้ไขให้เขาไพ่ Hierophant ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณยังหลงเหลือตรงนี้อยู่แต่เราไม่สามารถไปพูดหรือไม่สามารถไปบอกได้พอไพ่ขึ้นมาว่า2ดาบเราจะพูดได้ยังไงในเมื่อเขาไม่อยากเจอเราเราจะพูดได้ยังไงในเมื่อเขาไม่คุยไม่อยากเจอหน้าไม่อยากจะพูดกับเราหรือว่าเงียบหายไปจากชีวิตเรานั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่าเราเองก็คาดข้างจะเหมือนกับทำได้เพียงแค่รอคอยทำได้แค่เพียงมันรู้สึกเหมือนกับเราห่วงใยเขาบอกเขาได้แค่เหมือนกับคิดถึง เธอไม่มาเหมือนกับเธอไม่มาห่วงใยกันเธอไม่มาคิดถึงกันหรือเปล่าเธอคิดถึงไหม นั่นเองนะครับผมทำได้เพียงแค่เหมือนกับอยากจะรู้แค่นั้นเองแต่ก็ไม่สามารถที่จะตามหรือว่าไปพูดกับเขาได้ให้เขากลับมาหาเรานะครับก็มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรดีกว่าว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะครับผมในไพ่4ใบนี้นะครับ ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ของ The Hermit เข้ามา เขาคิดถึงคุณนะครับผม แต่ The Hermit เนี่ยคือโอกาสที่มันน้อยมาก ที่เขาจะกลับมาหาคุณหรือว่ากลับมาสนใจหรือกลับมารู้สึกกับคุณ เพราะฉะนั้น The Hermit เข้ามาคือ The Hangman เขาคิดถึงคุณแต่เขาแบบ The Hermit เห็นไหมครับ เป็นภาพของคนที่นอนอยู่บนอ่างน้ำอะอาบน้ำทำตัวปกติใช้ชีวิตตามปกติเลย เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกับ The Hangman ที่คุณเป็นอย่างมากเลย คุณอาจจะคิดถึงเขาแทบใจจะขาด อยากให้เขากลับมาสักทีหนึ่งนะครับผม แต่เขาเองกลับเหมือนกับ เดินไปไหนก็ไม่รู้จะไปไหนก็ไม่บอก ทิ้งคุณไว้อยู่คนเดียวทำตัวตามปกติชีวิตของเขา หรืออาจจะเหมือนกับไพ่เจ็ดถ้วยนะครับผมไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้กับไพ่ The World ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคนรักของคุณอาจจะมีตัวเลือกมากมายเลยแหละ จนทำให้เหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าจะต้องกลับมาหาคุณหรือว่าโอกาสน้อยมากที่เขาจะทักคุณมาหรือว่านึกถึงคุณนั่นเองนะครับผมเขาอาจจะคิดถึงคุณ แต่อาจจะไม่คิดถึงเท่าชาวราศีมังกรหรอกนะที่คิดถึงเขา เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้เลยบอกว่าเขามีตัวเลือกมากมายเลย นะครับผมเขามีอะไรหลายอย่างที่เขาต้องทำเขามีหลายอย่างในชีวิตของเขามากมายเลย ที่เขาสามารถทำได้เลือกได้เลือกที่จะเป็นได้ และไพ่ The World ใบนี้บอกว่า เขาสามารถมีความสุขได้เขาสามารถเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เขาอาจจะเคยผ่านอะไรมากับคุณ อาจจะเคยนอนที่เดียวคุณมา แต่มันก็เหมือนกับ The Hotel อะครับผม The World อันนี้เห็นไหมครับมีป้าย Hotel อยู่ มันบอกว่ามันเหมือนการที่เหมือนกับเราเคยอยู่ด้วยกัน เราเคยนอนด้วยกัน เราเคยมีผ่านร่วมชีวิตขึ้นมา แต่มันก็เป็นแค่คนที่ชั่วคราวหรือค้างคืนแค่นั้นเอง มันไม่ใช่คู่ชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นคุณกับเขาเนี่ยอาจจะคิดคนละแบบ คุณอาจจะรักเขามาก คุณอาจจะห่วงใยผูกพันกับเขาจริงจังกับเขาแล้วก็รักเขามากจริงๆ ไม่งั้นคุณคงไม่รอคงไม่คิดถึงหรอก แต่เขากลับรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเริ่มต้นใหม่ได้นะ เขามีคนอื่นได้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรก็คือคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะผมว่าคุณเป็นคนยังไง พอไพ่ควีนถือถ้วยใบนี้ขึ้นมา2ชุดเลย ผมเลยคิดว่าเขารู้นะผมว่าคุณคิดถึงเขา เขารู้นะครับผมว่าคุณรักเขาแค่ไหน เขารู้นะว่าเขาไม่กลับมา หรือว่าตอนที่เขาไม่อยู่เนี่ย คุณก็ยังคนเหมือนเดิมที่ยังห่วงใยยังทุ่มเท ยังรู้สึกกับเขาทุกอย่าง ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับคนสองคนที่เคยเข้าใจกัน เคยตาม เราคิดถึงเขาเขาเคยมาหาเรา ชาวราศีมังกรเคยคิดถึงเขา เขาเคยมาบอกเรานะผมว่าเขาไปไหนทำอะไรนะผมเขาเคยมาบอกมาปลอบใจเรา เคยมาเหมือนกับทำให้เรารู้สึกเหมือนกับหายเสียใจ หายรอคอย หายเหงา หายคิดถึง แต่วันนี้ไพ่ควีนถือถ้วยใบนี้มาบอกว่าเขารู้แหละว่าคุณก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ แต่เขาก็คงเหมือนกับไพ่ The World เข้าไปแล้ว แล้วก็ไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วย เขาคงเหมือนกับให้ความสนใจกับคนอื่นมากกว่า สิ่งอื่นมากกว่า หรือเลือกที่จะเหมือนกับ รอคอยคุณแบบสบายๆมากกว่า โอกาสน้อยมากที่เขาจะกลับมาหาคุณหรือว่าทักทายคุณนะครับผมชีวิตของเขามีอะไรตั้งมากมายที่รอเขาอยู่นั่นเองนะครับ มาดูไพ่ Oracle เนี่ยชาวราศีมังกรดีกว่าว่าแนะนำว่ายังไงกันบ้างนะครับ ไพ่เขียนว่า follow your own good advice นะผมก็เหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่าเราอ่ะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับผมอะไรก็ตามที่มันเหมือนกับเราคิดถึงรอคอยและเขาไม่มา นะครับผมรอคอยแล้วเขาไม่มารอตั้งนานแล้วเขาไม่มาหาเรา นะครับผมเรารอคอยรอแล้วรอเล่ารอมาเป็นปีแล้วรอหลายเดือนแล้วถ้าเขาไม่มาเนี่ยก็เลิกรอซะเถอะ นะครับผมรอเวลาเขาไม่มาสักทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเขารู้แหละครับผมว่าคุณคอยเขารู้แหละว่าคุณคิดถึงเขารู้แหละว่าคุณรอแต่เขาไม่มาแล้วนะเห็นไหมครับทุกอย่างมันคือคำตอบหมดแล้วเพราะฉะนั้นจงไปหาสิ่งที่ดีๆให้กับตัวคุณเองเถอะคุณนะครับผมเพราะคุณควรจะหาสิ่งที่ดีๆให้กับตัวคุณเองตามชีวิตที่มันดีๆตามที่คุณปรารถนาเถอะนะครับผมเพราะเขาเองก็ทำตามสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกัน7ถ้วย The World เห็นไหมครับเขาก็ต้องการสิ่งที่เขาปรารถนาเหมือนกันมากมายในชีวิตของเขามากมายเหมือนกัน นะครับผมก็ขอบคุณชาวราศีมังกรที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมและใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ